ค่ะและที่คุณผู้ชมเห็นอยู่นี้นะคะก็คือลุ่มแม่น้ำชีจังหวัดขอนแก่นค่ะเดี๋ยวเราจะพาคุณผู้ชมนะคะไปติดตามกันว่าคนที่นี่นะคะเขามีวิถีชีวิตในการดำเนินชีวิตอย่างไรบ้างและประกอบอาชีพอะไรบ้างเดี๋ยวไปติดตามค่ะ
จากป่าต้นน้ำที่เทือกเขาเพชรบูรณ์ไหลรินลงมาเป็นสายธารจนบรรจบรวมเป็นแม่น้ำสายใหญ่ที่เรียกว่าแม่น้ำชี แม่น้ำสายนี้ได้ไหลผ่านไปสร้างชีวิตให้กับชาวบ้านใน6จังหวัดทางภาคตะวันออกเฉียงเหนือ ไม่ว่าจะเป็นจังหวัดชัยภูมิ จังหวัดขอนแก่น จังหวัดมหาสารคาม จังหวัดร้อยเอ็ด และไหลรินลงไปบรรจบกับแม่น้ำมูลที่จังหวัดอุบลราชธานี แม่น้ำชี ลุ่มน้ำสายหลักของชาวภาคตะวันออกเฉียงเหนือที่เปรียบเสมือนเส้นเลือดใหญ่ที่สำคัญอีกเส้นหนึ่งที่คอยหล่อเลี้ยงทุกๆสรรพชีวิตที่เกิดขึ้นมาอย่างช้านาน
เฮ็ดได้ทุกอย่าง ใช้ล้างผักล้างหญ้าเฮ็ดซักผ้าซักแพร ทุกอย่าง แต่ว่าผิดแต่ว่าบ่กินแค่นั้น ลงอาบ วัวควายนี่ก็ลงไปนำกัน อาบน้ำที่นำกัน
ในอดีตนั้นภาพการใช้ประโยชน์จากน้ำจะมีให้เห็นอย่างมากมายไม่ว่าจะเป็นการใช้ดื่มกินนำมาประกอบอาหารใช้อาบน้ำใช้ซักผ้าใช้เลี้ยงสัตว์และใช้เพื่อการเกษตรซึ่งการใช้ประโยชน์ทั้งหมดล้วนแล้วแต่มาจากแม่น้ำชีสายน้ำแห่งชีวิตเส้นนี้แทบทั้งสิ้น การทำนาหรืออาชีพเกษตรกรรมที่มีการสืบทอดมาอย่างยาวนานรุ่นต่อรุ่นเป็นอาชีพที่มีความผูกพันกับสายน้ำเป็นอย่างมากเพราะถ้าแปลงนาไม่มีน้ำหรือไกลจากแหล่งน้ำต้นข้าวก็คงจะไม่ตั้งท้องและออกรวงผิวไหวสะบัดอย่างสวยงามให้ชาวนาได้ชื่นชมกับผลผลิต ในปัจจุบันนั้น ปัญหาใหญ่ที่สำคัญต่อการทำนา ที่ไม่ค่อยได้ผลผลิตที่คุ้มค่านั่นก็คือ ปัญหาเรื่องน้ำ เพราะนอกจากที่ในฤดูแล้งจะมีน้ำไม่เพียงพอต่อความต้องการ ในการทำการเกษตรแล้ว เมื่อน้ำแห้ง สายน้ำแห่งนี้ก็จะมีความเข้มข้นของสารเคมีเป็นอย่างมาก จึงทำให้เมื่อสูบน้ำเข้าแปลงนา ต้นกล้าเหล่านี้ที่กำลังเจริญเติบโต ก็ค่อยๆทยอยกันแห้งเหี่ยว และตายลงในที่สุด
ทุกมื้อนี่เข้ม เกิดเอียดเกิดเกีย เขาตาย ปัญหามันน่ะ
ทุ่งนาที่เขียวขจีในขณะนี้กำลังชูช่อพลิ้วไสวให้คุณลุงคัมภีร์ได้คอยชื่นชม แต่สิ่งที่อยู่ภายใต้แววตาและภายในใจของคุณลุงคัมภีร์อยู่ลึกๆคือ ต้องการให้โลกใบนี้กลับมามีความอุดมสมบูรณ์อีกครั้งหนึ่ง มีฝนตกต้องตามฤดูกาลและมีแหล่งกักเก็บน้ำให้ชาวบ้านได้ดื่ม ได้กิน และได้ใช้ตลอดปี เพราะสิ่งเหล่านี้คงจะทำให้ชาวบ้านทุกๆคนยิ้มได้ และในขณะที่ชาวบ้านทุกคนกำลังรอคอยสายน้ำอย่างมีความหวังอยู่นั้น ชาวประมงพื้นบ้านก็กำลังเริ่มที่จะพายเรือเพื่อออกหาปลาไปเป็นอาหาร และนำไปขายเพื่อเป็นรายได้ให้กับครอบครัวต่อไป อาชีพประมงอีกหนึ่งอาชีพที่มีความภาคภูมิใจ และมีความผูกพันกับสายน้ำเป็นอย่างมาก เพราะถ้าไม่มีน้ำก็ย่อมไม่มีปลาให้พวกเขาได้กินและนำไปขาย สิ่งที่พวกเขาได้จากแม่น้ำสายนี้ จึงกลายเป็นสิ่งที่ล้ำค่ายากเกินที่จะหาสิ่งใดมาเปรียบเทียบ
เราก็ได้เห็นกันแล้วนะคะว่าคนที่นี่มีวิถีชีวิตกันแบบเรียบง่ายค่ะ และก็ยังใช้ประโยชน์จากแหล่งน้ำแห่งนี้นะคะ ในการประกอบอาชีพต่างๆ มากมายเลยค่ะ แต่ในทุกๆปีนะคะคุณผู้ชมที่นี่ก็ยังเกิดปัญหาการขาดแคลนน้ำและน้ำท่วมอย่างรุนแรงอยู่ค่ะ ซึ่งทางกรมทรัพยากรน้ำนะคะ ก็ได้มีการจัดกิจกรรมและโครงการดีๆขึ้น ซึ่งช่วงหน้าเดี๋ยวเราไปติดตามกันค่ะ